สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่รอเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะแอดวานมาแล้วค่ะสำหรับ episode นี้เรามาต่อกันนะคะ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบค่ะ ตั้งรับได้ดีมาก ชายวัยกลางคนอายุ สี่สิบ ปีตะโกน ในขณะที่กวัดแกว่งอายุเซียนของเขา โดยไม่มีร่องรอยของความกลัวแม้แต่น้อย ใบหน้าของเขาก็ขึงขังขึ้น ขณะที่เขาพยายามฝันเจียนเฉิน ปังปังปังตรอกซอยที่เงียบสงบก่อนหน้านี้ก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงของอาวุธเซียนที่ปะทะกัน ในขณะที่เจียนเฉินและก็ชายวัยกลางคนยังคงต่อสู้กันอยู่อย่างดุเดือด แม้ว่าเขาจะเป็นเซียนระดับสูงขั้นกลาง ที่กำลังต่อสู้กับเซียนผู้เชี่ยวชาญระดับกลาง แต่เขาก็ยังไม่ได้ตกเป็นรอง แม้จะเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงเจียนเฉินว่องไวเป็นพิเศษ ในขณะที่เขาเคลื่อนไหวไปรอบๆ คู่ต่อสู้นั้นเหมือนปีศาจ กระบี่วายุโปรยในมือของเขา พุ่งเข้าหากล่องเสียงของชายคนนั้นอย่างไม่หยุดยั้ง และทุกครั้งขวานของชายคนนั้นก็เข้ามาปิดกั้นการโจมตี ตั้งแต่เริ่มต้น การโจมตีของเจียนเฉินก็เหมือนกับพายุคลื่น ที่แทบไม่เหลือโอกาสให้ชายคนนั้นตอบโต้แต่พายุคลื่นก็ค่อยๆพัฒนา จนกลายเป็นพายุกระบี่ที่รุนแรง ที่ทำให้ชายคนนั้นไม่มีโอกาสตอบโต้ พูดให้ถูกกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่ว่าชายคนนั้นไม่สามารถตอบโต้ได้ ในความเป็นจริงก็คือ ถ้าเขาพยายามที่จะโต้กลับ เขาก็กลัวว่าเขาจะโจมตีพลาด และกระบี่จะทะลุผ่านลำคอของเขาเอง หน้าผากของชายคนนั้นเต็มไปด้วยเหงื่อ ขณะที่เขายังต่อสู้อยู่ เขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีที่ดูเหมือนว่าจะมีความแข็งแกร่งเป็นเซียนขั้นกลาง ไม่เพียงแต่เขาจะหลบการตีอย่างหวุดหวิด แต่สิ่งที่ทำให้ผู้ชายกลัวที่สุดคือการใช้กระบี่ของเด็กหนุ่มคนนี้รวดเร็วเกินไปทุกคนยังประหลาดใจกับจำนวนครั้งที่เขาสามารถโจมตีได้อย่างน่ากลัวเช่นกัน ตอนนี้ในใจของชายวัยกลางคนที่อายุ สี่สิบ ปี เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ถ้าเขารู้เรื่องพลังของเจี้ยนเฉินมาก่อน เขาจะไม่มาลองปล้นเจี้ยนเฉิน ที่ด้านข้างของตรอก คนอื่นก็จ้องมองการต่อสู้ที่ดุเดือด ระหว่างเจี้ยนเฉินและเจ้านายของพวกเขา เช่นเดียวกับคนอื่นๆไม่มีใครคิดว่าเจียนเฉินคนที่ดูอ่อนวัยกว่าพวกเขามาก จะสามารถต่อสู้กับหัวหน้าของพวกเขาได้ ในแง่ของความแข็งแกร่งแม้จะมีคนเป็นโหล แต่เมื่อพวกเขาดูการต่อสู้ครั้งนี้ ทุกคนก็รู้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมได้ หากพวกเขาเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า สิ่งที่จะได้รับก็คือความตายที่ไร้ประโยชน์ แม้ว่าพวกเขาจะมีเซียนระดับสูงสามคน แต่แม้จะมีความแข็งแกร่งของเซียนระดับสูง แต่พวกเขาก็รู้ตัวว่า เจ้านายของพวกเขาอยู่ในสถานะเสียเปรียบ เพราะพลังของเจี้ยนเฉิน เนื่องจากเขาทำได้เพียงรับมือ ในตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าเจ้านายของพวกเขาอาจถูกปลิดชีพได้ตลอดเวลา แม้ว่าพวกเขาจะเข้าไปช่วยมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไร พวกเขาทุกคนรู้ว่าความตายจะเป็นสิ่งเดียวที่รอคอยพวกเขาอยู่ เพราะพวกเขารู้ว่าความเร็วของพวกเขานั้นไม่เพียงพอที่จะหลบดาบสายฟ้าอันรวดเร็วของเจียนเฉิน เจียนเฉินและชายวัยกลางคนเริ่มต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ชายวัยกลางคนนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี เจียนเฉินจ้องชายคนนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน ขณะที่แขนขวาของเขาพุ่งออกไปเปลี่ยนกระบี่วายุโปยเป็นแสงสีเงิน ที่พุ่งเข้าหาลำคอของผู้ชายอีกครั้ง ในพริบตากระบี่พุ่งเข้าหาคอของชายคนนั้น ในการต่อสู้ของพวกเขาจนถึงตอนนี้ มันเป็นจังหวะการใช้กระบี่ที่เร็วที่สุดที่เขาแสดง ใบหน้าของชายวัยกลางคน ไร้สีเลือดอย่างน่ากลัว กระบี่ที่เร็วดุจสายฟ้าทำให้เขาสูญเสียโอกาสในการหลบหลีก หรือขัดขวางการเคลื่อนไหวนี้ ในสายตาของชายวัยกลางคนอายุ สี่สิบ ปี กระบี่เล่มนี้มีความเร็วเกินความหมาย และคนอย่างเขาก็คงไม่สามารถหลบมันได้อีกต่อไป ใบหน้าของชายคนนั้นซีดเซียวทันที แต่ในขณะที่การตายของเขากำลังจะย่างเข้ามา กระบี่ก็มาถึงผิวของลำคอของเขาและหยุดอยู่แค่นั้น ในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้กระบี่วายุโปรยได้หยุดพลัง ปล่อยให้เพียงปลายของใบมีดแตะที่คอของชายคนนั้น แม้ปลายกระบี่วายุโปยจะหยุดอยู่ที่ผิวลำคอของเขา แต่ทันใดนั้นชายก็รู้สึกว่ามันหายใจลำบากมาก ในเวลาเดียวกันเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แหลมคมมาก จากปลายกระบี่สัมผัสกับคอของเขา ราวกับว่ากระบี่แทงคอของเขาทะลุไปแล้ว ชายวัยกลางคนนั้นยืนตาเหลือกตาพองอยู่ที่เดิม เมื่อมาถึงจุดนี้เขากลัวไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว เขากลัวว่าถ้าเขาขยับแม้แต่เพียงนิดเดียว เจี้ยนเฉินก็จะใช้กระบี่แทงคอของเขาในทันที ดังนั้นในตอนนี้ใบหน้าของชายผู้นั้นจึงเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น ท่าน ท่านจอมยุทธได้โปรด โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ต่อไปคนที่ต่ำต้อยคนนี้จะไม่รังควานท่านอีกต่อไป คำพูดของชายคนนั้นก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาไม่กล้าจะพูดออกมา จนแต่ละคำเป็นคำพูดติดอ่าง ตอนนี้ชีวิตของเขาอยู่ภายใต้ความเมตตาของเจียนเฉิน ดังนั้นความคิดที่จะไม่ยอมก้มหัวให้กับคนที่เด็กกว่าอย่างเจียนเฉิน จึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา สำหรับเขาตราบใดที่เขาสามารถรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ได้ แม้แต่การคุกเข่าอ้อนวอนต่อเจียนเฉิน ก็ไม่ใช่งานที่เป็นไปไม่ได้ เจียนเฉินจ้องชายวัยกลางคนด้วยการหัวเราะเยาะเขา เขาดึงกระบี่ของเขากลับมาอย่างช้าๆ และพูดอย่างไร้อารมณ์ว่า วันนี้ข้าอารมณ์ดี ข้าจึงไม่มีความปรารถนาที่จะฆ่าใคร เจ้าควรประพฤติตัวให้ดีในอนาคต และอย่าให้ข้าจับได้ว่าเจ้าทำอะไรแบบนี้อีก เทือกเขาสัตว์อสูรนั้นอยู่ใกล้นิดเดียว และความแข็งแกร่งของเจ้าก็เพียงพอที่จะล่าสัตว์อสูรระดับต่ำ เจ้าก็น่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ หลังจากพูดจบเจียนเฉินก็เดินออกจากตรอกไป ใช่แล้ว เราจะทำตามคำสั่งของท่านจอมยุทธ เราจะไม่ทำแบบนี้อีก ชายวัยกลางคนพูดอย่างตื่นตระหนก ราวกับว่าชายคนนี้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจียนเฉินอย่างว่านอนสอนง่าย ในขณะที่เงาของเจียนเฉินนั้นออกจากตรอกซอย ชายวัยกลางคนปล่อยลมหายใจยาวๆ แล้วก็เช็ดหน้าผากให้สะอาดจากเหงื่อที่ไหลชุ่มโชก เมื่อคิดย้อนกลับไปถึงการต่อสู้เพื่อชีวิตหรือความตาย ชายผู้นั้นก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งชีวิตของเขา ถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายพร้อมที่จะถูกตัดออก เจี้ยนเฉินออกจากตรอกซอยกลับไปที่ถนนที่วุ่นวาย ก่อนที่จะเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมใกล้เคียง ในตอนกลางคืนเจี้ยนเฉินนั่งลงบนเตียงของเขาและเริ่มศึกษาหินสีขาวที่เขาครอบครอง ของสิ่งนี้มันคืออะไรนะ มันดูเหมือนว่าจะเป็นหิน แต่ภายนอกนั้นมันก็ไม่เหมือนหินเอาซะเลย สามารถพูดได้ว่ามันทำมาจากเหล็ก แต่ในเวลาเดียวกันก็ไม่มีใครสามารถพูดได้เช่นกัน เจียนเฉิน มองก้อนหินสีขาวในมือ เขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความวิตกกังวล จากจุดเริ่มต้นเป็นเพราะแสงสีฟ้าและสีม่วงในจุดตันเถียนที่ทำให้เขาสนใจในหินสีขาว ในตอนแรกมันเป็นแสงสีฟ้าและสีม่วง ซึ่งในตอนแรกมันเริ่มรู้สึกมีความสุขและตื่นเต้น แต่ไม่นานหลังจากที่เขาซื้อหินสีขาวมาแล้ว จุดตันเถียนเขาก็กลับคืนสู่สภาพที่เงียบสงบอีกครั้ง แม้ว่าจะมีหินสีขาวในฝ่ามือ แต่มันก็ไม่ได้ดึงดูดความสนใจจากแสงทั้งสอง เจี้ยนเฉินเองก็ไม่เข้าใจประวัติที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหินสีขาวนี้แม้แต่น้อย แม้ว่าเขาจะมีหอหนังสือที่กว้างขวาง จากสำนักคากัดเป็นแหล่งความรู้ แต่เขาก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมันเลยแม้แต่น้อย เจียนเฉินยังศึกษาหินสีขาวต่อไปตลอดทั้งวัน นอกเหนือจากการรู้ว่าหินก้อนนี้แข็งเป็นพิเศษ ก็ไม่มีข้อมูลอื่นใดที่เขาสามารถรวบรวมได้จากมัน ไม่ว่าเขาจะใช้น้ำต้มหรือไฟเผามันหินสีขาวก็ไม่มีปฏิกิริยาหรือการเปลี่ยนแปลงเลย เมื่อไม่มีตัวเลือกอื่น เจียนเฉินก็ยัดหินสีขาวกลับเข้าไปในเข็มขัดมิติ เมื่อเห็นแสงไฟในจุดตันเถียนอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นว่ามันสงบสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันไม่แสดงความตื่นเต้นเหมือนในวันก่อน ในขณะที่แสงทั้งสองอยู่ในพื้นที่จุดตันเถียนของตัวเขาเอง เขาก็ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับทั้งสองได้อย่างสมบูรณ์ เขาไม่สามารถเข้าใกล้กับจุดตันเถียนได้ และได้แต่สังเกตสิ่งลึกลับเหล่านี้จากระยะไกล หากเขาเข้าไปใกล้เขาจะได้เจอกับการตอบโต้ที่แข็งแกร่ง ซึ่งเขาคงไม่สามารถผ่านไปได้ ดังนั้นด้วยเหตุผลดังกล่าวเจียนเฉินจึงตัดสินใจว่าการพยายามเข้าใกล้แสงทั้งสองในจุดตันเถียนของเขาจะเป็นการกระทำที่ต้องห้าม เฮ้อ เจียนเฉินถอนหายใจ เมื่อเขามาถึงข้อสรุปนี้ เขาไม่รู้ว่านี่เป็นคำอวยพรหรือคำสาปคืนนั้นเป็นคืนแรกที่เจียนเฉินไม่ได้ทำการบ่มเพาะ เขานอนบนเตียงแทน เป็นครั้งแรกในรอบสามเดือนนับตั้งแต่เขาออกจากอาณาจักรเกอซุน นี่เป็นคืนแรกที่เขาสามารถหลับได้ การนอนหลับเป็นวิธีที่ดีในการฟื้นฟูจิตวิญญาณของเขา และด้วยจิตวิญญาณมหาศาล หากเขาต้องการงดที่จะใช้จิตวิญญาณกระบี่หรือควบคุมพลังเซียน ก็เป็นไปได้ที่เขาจะทำงานสักสองสามวันโดยไม่ต้องนอนไม่เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเขาต้องบ่มเพาะจิตวิญญาณของเขาก็จะหายดี ดังนั้นด้วยเหตุผลนั้นเจียนเฉินจึงไม่ได้นอนเลย เพราะเขานั้นไม่จำเป็นต้องนอน เช้าวันรุ่งขึ้น เจียนเฉินตื่นขึ้นและมองออกไปข้างนอกเพื่อดูทิวทัศน์ในยามเช้า เขาสูดอากาศบริสุทธิ์ในตอนเช้า และถอนหายใจ ข้าไม่ได้นอนมาเป็นเวลาหลายเดือน จนข้าเกือบลืมไปแล้วว่าการนอนหลับนั้นรู้สึกดีอย่างไรตอนนี้ข้าได้นอนหลับอีกครั้งมันสบายมากจริงๆ ไม่นานหลังจากนั้นเจียนเฉินก็ออกจากโรงเตี๊ยมแล้วก็ขี่ม้าไปยังที่ซึ่งแคนโดนั้นกำลังรอทุกคนอยู่ กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีกลับมาพักที่บ้านเดิมเหมือนเดิมอีกครั้ง ในขณะนั้นสมาชิกแปดคนของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนียังคงพักอยู่ข้างใน แม้ว่าพวกเขาจะเป็นกลุ่มทหารรับจ้างขนาดเล็กพวกเขาไม่มีเงินทุนในการสร้างบ้านหลังใหญ่ ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดพวกเขาสามารถซื้อบ้านหลังเล็กได้ เมื่อมาถึงที่บ้าน เจียนเฉินผูกม้าของเขาไว้กับเสารั้ว และเตรียมพร้อมที่จะเคาะประตู ก่อนที่เขาจะเคาะประตู เด็กหนุ่มคนหนึ่งก็เปิดประตูทันที ทันทีที่เขาเห็นเจียนเฉินดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงความโล่งใจทันทีเขาถอยห่างออกจากประตู นี่เป็นสมาชิกคนที่อายุน้อยที่สุดของกลุ่มทหารรับจ้าง รองจากเจียนเฉิน เสี่ยวเต๋า เจี้ยนเฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเสี่ยวเต๋าเจ้ากำลังจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า เสี่ยวเต๋าหัวเราะเบาๆข้าแค่ได้ยินเสียงม้าเท่านั้นข้าก็เลยคิดว่าเป็นเจ้าแน่นอนพอเปิดประตูข้าก็คิดถูกมาสิเจี้ยนเฉินทุกคนนั้นกำลังรอเจ้าอยู่ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขณะที่เจียนเฉินเข้ามาในบ้านเขาก็เห็นหัวหน้าแคนดอลนั้นนั่งอยู่กับสมาชิกคนอื่นๆกำลังกินอาหารเช้าบนโต๊ะมีเนื้อตุ๋นขนาดใหญ่เจียนเฉินมากินด้วยกันสิวันนี้เราล่ามาได้เยอะเลยเจ้าต้องกินอาหารบ้างไม่งั้นเจ้าจะไม่มีแรงพอที่จะไปต่อสู้กับสัตว์อสูรแคนดอลเรียกให้เจียนเฉินนั้นมากินอาหารด้วยกันที่โต๊ะยาวหูปอฉีกเนื้อออกมาชิ้นหนึ่งแล้วก็เริ่มเคี้ยวมันใช่แล้ววันเนี้ยเราต้องกินให้อิ่มหากเราเจอสัตว์อสูรถ้าเราฆ่ามันไม่ได้เราก็ยังมีแรงวิ่งหนีมันได้แคนดอลมองไปที่หูปอด้วยท่าทางที่ไม่เห็นด้วยหูปอเจ้าต้องการให้เราเจอสัตว์อสูรที่เราไม่อาจเอาชนะได้อย่างนั้นหรือหากเราเจอสัตว์อสูรระดับสี่ที่เด่นในด้านความเร็วชีวิตของกลุ่มเราคงถูกทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาสัตว์อสูรแคนดอลข้าไม่ได้บ้าเพราะอากาศร้อนเราต้องทำสิ่งพวกนี้จริงๆข้ารู้สัตว์อสูรระดับสี่ทำให้ข้ากลัวแต่เราไม่ได้เข้าไปลึกในเทือกเขาเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องกลัวที่จะได้เจอกับสัตว์อสูรระดับสี่ฮูปอพูดเจี้ยนเฉินนั่งรวมโต๊ะแล้วก็คีบเนื้อตุ๋นเข้าปากลุงแคนดอลสิ่งที่หูปอพูดไม่ผิดสัตว์อสูรระดับสี่มักจะอยู่ลึกเข้าไปในภูเขาตราบใดที่เราไม่เข้าไปไกลเกินไปเราก็จะไม่เป็นอะไรเจียนเฉินต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะคุ้นเคยกับคนเหล่านี้และสภาพแวดล้อมที่นี่บางอย่างก็ไม่อาจรับประกันได้ใบหน้าของแคนเดลก็เริ่มจริงจังขณะมองไปรอบๆโต๊ะแม้ว่าเราจะอยู่รอบนอกภูเขาไม่มีใครรู้ว่าสัตว์อสูรระดับสี่ที่อยู่ในภูเขาจะออกมาเพราะความเบื่อเมื่อไหร่แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นบางข้อซึ่งทำให้สัตว์อสูรระดับสี่ไล่ล่าเหยื่อของมันจนไปถึงชายป่าได้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ในทวีปเทียนหยวนนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมันนั้นเคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเจี้ยนเฉินพยักหน้าเขาเห็นด้วยกับคำพูดของหัวหน้าแคนเดลเพราะเขาได้อ่านหนังสือหลายครั้งว่าสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่าปกติจะออกมารอบนอกเป็นครั้งคราวเพราะว่าพวกมันนั้นเบื่ออย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เกิดบ่อยครั้งในช่วงเวลานี้เจียนเฉินอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรเขาไม่ได้เจอสัตว์อสูรระดับสี่เลยในขณะที่อยู่รอบนอกของภูเขาเต็มที่ก็คือสัตว์อสูรระดับสามและมันก็เกิดขึ้นยากเช่นกัน ข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเรารู้กันทุกคน และในตอนนี้เราก็ยังไม่เจอเหตุการณ์ดังกล่าวที่คนอื่นนั้นเคยเจอ เอาล่ะ แคนดัลเองก็หยุดพูด มันจะทำให้ขวัญและกำลังใจของกลุ่มเราลดลง หากเราเจอเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆ ก็ถือว่าเรานั้นโชคร้ายมาก มากินกันก่อนที่เราจะออกเดินทาง คนที่พูดต่อมาคือคนที่อายุน้อยกว่าหัวหน้าแคนดัล แต่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม ดีรี ด้วยความแข็งแกร่งที่อยู่ในขอบเขตเซียนระดับสูงขั้นสุดยอด แต่มีพลังเท่ากับเซียนผู้เชี่ยวชาญ ช่วงเวลาที่ดีรีพูดทุกคนก็สงบลงอีกครั้ง และกลับมากินเนื้อตุ๋นในจานต่อ แทบจะพริบตาเนื้อในจานก็หมดและเหลือเพียงเศษเล็กๆเท่านั้น หลังจากกินอาหารเสร็จทุกคนก็ออกเดินทางทันที ภายในกลุ่มทั้งสิบมีเพียงเจียนเฉินเท่านั้นที่ขี่ม้า ขณะที่ทุกคนก็เดินเท้าเปล่า เจียนเฉินเมื่อเราไปถึงเทือกเขาสัตว์อสูรเจ้าจะทำอย่างไรกับม้าของเจ้า เจ้าไม่อาจนำมันเข้าป่าได้ แคนดอลถามเจียนเฉิน เมื่อได้ยินสิ่งที่แคนดอลบอกเจียนเฉินก็หัวเราะขณะที่ตบเบาๆไปที่แผงคอม้าว่า ยังเหลืออีก ยี่สิบ กิโลเมตร จนกว่าเราจะถึงภูเขา เมื่อเราไปถึงที่นั่นข้าก็จะปล่อยมันไป เสี่ยวเต๋าเดินเข้ามาด้านหน้าทันที เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เจียนเฉินพูดและตะโกนออกมาว่า เจ้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร เจียนเฉินถ้าเจ้าปล่อยม้าออกไปฟรีๆ เจ้าจะต้องสูญเงินจำนวนมากแน่ๆ เจียนเฉินทำได้แค่หัวเราะและพูดว่า ถ้าข้าปล่อยมันไปได้ ทำไมข้าถึงไม่ยอมให้มันเป็นอิสระล่ะ ในทวีปที่ใหญ่อย่างนี้ไม่ว่ามันจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับโชคของมันเอง ม้าเป็นสัตว์ที่พบได้บ่อยที่สุดในทวีปนี้ รวมถึงการขนส่งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ สัตว์ป่าเหล่านี้ยังสามารถดูดซับพลังงานโลกและกินสมบัติบางอย่างได้เหมือนกับสัตว์อสูร แม้ว่าหมาเหล่านี้จะมีความสามารถเพียงอย่างเดียว เจี้ยนเฉินก็เคยอ่านเจอว่าเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนมีม้าที่แข็งแกร่ง เท่ากับสัตว์อสูรระดับห้าอย่างไรก็ตาม ศักยภาพของมันก็มีขีดจำกัดและขาดความสามารถตามธรรมชาติ ความก้าวหน้าของมันในส่วนของความแข็งแกร่งสำหรับพวกมันแล้วเป็นสิ่งที่ยากลำบากอย่างมาก และมันก็ต้องใช้เวลานาน แม้ว่าคนส่วนใหญ่กำลังเดินเท้าแต่การเดินทางก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว หลังจากการเดินทางหนึ่งชั่วยามในที่สุดทุกคนก็มาถึงเทือกเขาสัตว์อสูร เมื่อเห็นพืชพันธุ์ที่เขียวชอุ่มด้านหน้า เจียนเฉินก็ลงจากม้าของเขาและเดินเท้าเข้าไปในป่าพร้อมกับคนในกลุ่ม ม้าขาวอยู่ด้านหลังแต่เจียนเฉินรู้ว่าหลังจากนี้ไม่นาน มันก็จะจากไปด้วยตัวมันเอง จากนี้ไปทุกคนต้องระวัง แม้ว่าป่าที่นี่จะมีสัตว์ป่ามากกว่าสัตว์อสูร แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะวางใจได้ หัวหน้าแคนดอลมองไปที่ทุกคนอย่างจริงจังก่อนที่จะพูดต่อ ดีลี่ หูปอและข้าจะเดินอยู่ด้านหน้า เจ้าตาไข่ เจ้าเสี่ยวไข่ และฉางหนิงเฟยจะเดินอยู่ข้างหลังกลุ่ม ส่วนที่เหลือจะอยู่ตรงกลางของพวกเราทั้งหกคน หลังจากนั้นในกลุ่มก็เข้าประจำตำแหน่งตามคำสั่งของแคนดอลแล้วก็เดินหน้าต่อไป บนถนนแม้ว่าจะมีสัตว์ป่าจำนวนมากเข้ามาโจมตี แต่ความแข็งแกร่งของพวกมันก็ไม่ได้เท่ากับสัตว์อสูรระดับหนึ่ง มันไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อกลุ่มของพวกเขาเลย หลังจากผ่านไปสามชั่วยาม ทหารรับจ้างเปลวเพลิงก็มาถึงอีกด้านหนึ่งของป่า และเข้าไปในเขตรอบนอกของเทือกเขาสัตว์อสูรที่มีสัตว์อสูรระดับหนึ่งอยู่ หัวหน้าแคนดอลผู้ซึ่งกำลังเดินอยู่ด้านหน้ากลุ่มก็กลับมาและพูดคุยกับทุกคนว่าทุกคนเตรียมตัว จากนี้ไปเข้าสู่บริเวณที่สัตว์อสูรระดับหนึ่งและสองอาศัยอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามก่อนที่หัวหน้าแคนดอลจะได้เตือน ทุกคนก็เตรียมตัวไว้แล้วยกเว้นเจี้ยนเฉิน ตอนนี้ทั้งกลุ่มต่างก็สอดส่องมองไปรอบๆอย่างจริงจังมากขึ้น ทั้งกลุ่มยังเดินเข้าไปในเทือกเขาสัตว์อสูร แต่หลังจากเดินเข้ามาได้สองชั่วยามพวกเขาก็ยังไม่เห็นสัตว์อสูรเลย ภายในกลุ่มเจียนเฉินยังคงเดินเข้าไปต่อ พร้อมกับหรี่ตามองด้วยความนิ่งเฉย ในระหว่างนั้นเขารู้ว่ามีสัตว์อสูรบางตัวทำอะไรบางอย่างแถวๆนี้ อย่างไรก็ตามมีสัตว์อสูรตัวนั้นเนี่ยได้ซุ่มตัวอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงแค่สิบเมตร พวกมันไม่ได้เข้าโจมตี ทำให้เจี้ยนเฉินก็งุนงงอย่างไม่เชื่อว่าทำไมพวกมันจึงทำอย่างนั้น เป็นไปได้ว่าสัตว์อสูรตัวนี้จะตระหนักถึงความแข็งแกร่งของกลุ่มของเรา หรือมันไม่ต้องการจะตายนะ เจียนเฉินขมวดคิ้ว เมื่อเขาคิดกับตัวเองเมื่อก่อนที่เขาเคยอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูร เขาก็ไม่เคยเจอพวกมันทำท่าทีเยี่ยงนี้ เจียนเฉินทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงถามขึ้นว่า ลุงแคนโด ท่านไม่รู้หรือว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ ทุกคนได้ยินคำถามของเจียนเฉิน ทั้งกลุ่มหันมามองที่เขา แคนดอลก็บอกว่าเจียนเฉิน มันมีอะไรผิดปกติหรือ เจียนเฉินลังเลก่อนที่จะพูดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่สัตว์อสูรระดับหนึ่งอยู่ แล้วทำไมเรายังไม่เจอมันแม้แต่ตัวเดียวล่ะ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทุกคนก็ถอนหายใจออกมา พวกเขาคิดว่าเจียนเฉินเคยเจอเหตุการณ์ที่โชคร้ายบางอย่าง แคนดอลหัวเราะและพูดว่าเจียนเฉิน นี่เป็นเรื่องธรรมดามาก ถึงแม้ว่านี่จะเป็นพื้นที่ที่สัตว์อสูรระดับหนึ่งอยู่ แต่เทือกเขาสัตว์อสูรนั้นกว้างใหญ่อย่างมาก และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในเส้นทางในหลายๆเส้นทางของสัตว์อสูร การเจอสัตว์อสูรนั้นยากมาก และก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งที่เราเข้ามา แต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละ คิ้วของเจี้ยนเฉินขมวดเข้าหากันมากขึ้น ในใจของเขารู้ว่านี่มันไม่ใช่อย่างที่ควรจะเป็น หัวหน้าแคนดอลเป็นไปได้ไหมที่ท่านจะไม่เจอสัตว์อสูรระดับหนึ่งเลย เจี้ยนเฉินถาม ไม่ใช่อย่างนั้น เราแค่ไม่เห็นมันบ่อยนัก สัตว์อสูรส่วนใหญ่ที่ปรากฏก็เป็นระดับสองหรือสาม แน่นอนว่าบางครั้งที่เราไม่เห็นอสูรระดับหนึ่งแม้แต่น้อย เขาก็ตอบคำถามของเจี้ยนเฉินอย่างอดทน หัวหน้าแคนเดลโดยปกติแล้วท่านจะได้แกนสัตว์อสูรกี่อันหรือ เจียนเฉินถาม ไม่มากไม่น้อยเกินไป หัวหน้าแคนเดลคิดก่อนที่จะพูดว่า โดยปกติเราจะได้แกนสัตว์อสูรระดับสองมาประมาณ สี่ถึงห้า อันในวันเดียว บางวันอาจจะได้ หกถึงเจ็ด ถ้าโชคดี แกนสัตว์อสูรระดับสามก็จะน้อยลงไปอีก เพราะสัตว์อสูรระดับสามนั้นก็ยากที่จะฆ่าได้เช่นกัน สำหรับเราที่มักจะเลี่ยงอาการบาดเจ็บ โดยเหตุนี้หากเราเจอสัตว์อสูรระดับสามตัวไหนก็ตามเราก็พยายามที่จะไม่ไปยั่วยุมัน แคนโดหยุดพูดอยู่พักหนึ่งแล้วก็พูดต่อว่า เมื่อดีลี่ได้ทะลวงไปเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญ ด้วยความแข็งแกร่งของเขามันก็เป็นเรื่องง่ายที่จะฆ่าสัตว์อสูรระดับสาม อย่างไรก็ตาม กว่าดีลี่จะได้กลายมาเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญ พวกเราต่างก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงสัตว์อสูรระดับสาม แม้ว่าแกนของมันจะขายได้ราคาดีกว่าสัตว์อสูรระดับสอง แต่ข้าก็ไม่ต้องการให้ใครนั้นบาดเจ็บ หากเราได้เงินเพิ่มขึ้นมาเพียงเล็กน้อย แลกกับชีวิตของเรา เราจะยอมอย่างนั้นหรือ